ส่วนหนึ่งจากประวัติของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เรื่อง เนื่องมาจากกรรมเก่า หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ท่านมีโรคประจำกายของท่านอยู่อย่างหนึ่ง รักษาไม่หายขาด เป็นแต่เพียงทุเลาเท่านั้น โรคนี้ไม่รู้ว่าท่านเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โรคนี้เองเป็นวิบากขันทรมานท่านอยู่ในปัจจุบันนี้ โรคที่ว่านี้ได้แก่การเกิดเป็นแผลเป็นที่ก้นกบ แผลดังกล่าวนี้ตรวจดูจะมองผิวหนัง บริเวณนั้นเป็นแผลตกสะเก็ดเกือบๆจะหายสนิทแล้ว ปากแผลกว้างยาวประมาณ1 เซนติเมตร แผลนี้ถ้าไม่มีการอักเสบมันคงไม่มีพิษร้ายอะไร เพราะมันไม่รู้สึกเจ็บ แต่ถ้าอักเสบขึ้นมา มันจะมีอาการบวมแดงรอบๆปากแผล มีอาการคันอย่างแรง ถ้ามีอาการอักเสบขึ้นครั้งไร หลวงปู่จะต้องเจ็บป่วยอยู่หลายวัน แพทย์ปัจจุบันตรวจดูก็ไม่ทราบสาเหตุของโรคว่าเป็นอะไร แพทย์พยายามรักษา ไม่เคยมีแพทย์คนไหนรักษาได้ มีอยู่อย่างเดียว แพทย์ต้องสั่งให้ทายาไว้ทุกวัน รักษาได้อย่างดีเพียงเท่านั้น แผลนี้สมัยก่อนไม่ทราบของแสลงต่อโรค ฉันอาหารที่แสลงเข้าไปเกิดการอักเสบขึ้นมา หลวงปู่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ อาหารที่แสลงได้แก่ เนื้อโค กระบือ เนื้อเหล่านี้ถ้าหลวงปู่ฉันเข้าไปแม้เพียงคำสองคำเป็นเกิดโทษทันที หลวงปู่เล่าว่า แผลดังกล่าวนั้นเป็นแผลอันเกิดมาจากอดีตกรรมของท่าน คือเมื่อสมัยยังเด็ก ท่านได้นำควายไปเลี้ยงอย่างเด็กๆทั่วไป ในชนบทที่บิดามารดามีอาชีพทำนา เด็กสมัยก่อนผู้ชายโตหน่อยมีหน้าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ยังไม่มีรถไถนาอย่างปัจจุบัน ขณะที่นำควายออกไปกินหญ้าในทุ่งนานั้น เผอิญควายมันดื้อต้อนให้ไปทางหนึ่ง มันกลับไปอีกทางหนึ่ง ต้อนไปต้อนมาเล่นเอาสนุกกันอยู่อย่างนั้น เหนื่อยเข้าเกิดความโกรธขึ้น มือที่ถือมีดก็สับเฉาะลงที่กกหาง เลือดไหลแดงฉานทันที ควายเมื่อเห็นเจ้าของเอาจริงก็หยุดดื้อเหมือนกัน เมื่อทำให้มันบาดเจ็บจนเลือดไหลแล้ว เกิดความสงสารมันขึ้นมาอย่างจับใจ ไม่รู้ว่าจะเอายาอะไรมารักษาบาดแผลของมัน ครุ่นคิดอยู่นาน ก็ไม่รู้ว่ามียาอะไรบ้างที่รักษาบาดแผลได้ ขณะที่กำลังมองหายาอยู่นั้น ควายตัวนั้นก็ถ่ายมูลออกมา เหลือบไปเห็นเข้า เลยเอามูลของมันนั่นเอง ทาบาดแผลให้มัน ปรากฏว่าแผลนั้นหายไปภายใน7 วัน เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงเรียกแผลที่ก้นกบของท่านว่า เนื่องมาจากกรรมเก่า แต่ท่านไม่เรียกว่าก้นกบเหมือนคนทั่วไป ท่านเรียกของท่านว่า หางสุด เพราะมันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ท่านฟันกกหางควายตัวนั้นเมื่อสมัยยังเด็ก โรคประจำกายของหลวงปู่นั้น นอกจากแผลที่เรื้อรังที่ก้นกบดังกล่าวแล้ว ท่านยังเป็นต้อกระจกในตาด้านซ้าย เป็นต้อหินในตาด้านขวา ซึ่งทำความลำบากให้แก่ผู้ทำการรักษามาก ทั้งนี้ก็ดังได้กล่าวมาแล้ว หลวงปู่ท่านไม่ยอมไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล เวลาท่านอาพาธ ท่านจะรักษาเฉพาะอยู่ในวัดที่อยู่เท่านั้น เมื่อเกิดอาพาธครั้งไร คณะแพทย์ต้องยกคณะมาทำการรักษาที่วัดทุกครั้งไป ซึ่งบางครั้งก็ไม่สะดวกแก่แพทย์ผู้ทำการรักษา เพราะเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์บางอย่างไม่สามารถเอาติดตัวมาได้ ถึงอย่างนั้นด้วยความเอื้อเฟื้อของคณะแพทย์ ก็ได้พยายามดัดแปลงสถานที่ให้เหมาะแก่การรักษาพยาบาล เช่น ในคราวผ่าตัดต้อกระจกจากในตาด้านซ้าย ในครั้งนั้นได้ดัดแปลงกุฏิทำเป็นห้องผ่าตัด ซึ่งก็สามารถทำงานได้อย่างเรียบร้อยตามความมุ่งหมายทุกประการ